สวัสดีครับผม วันนี้มาเดินตลาดที่เมืองฉางชุนนะครับ มณฑล จินนี่ เมืองฉางชุน ประเทศจีนครับ ตลาดเช้า เช้าๆนะครับ ก็มีของขาย เหมือนเมืองไทยเลยครับ นี่แตงกวาครับ แตงกวา แตงกวาครับ มีถั่วครับ ถั่วฝักยาว มีผักชีครับ เหมือนบ้านเราเลยครับ มีผักสลัดด้วยครับ แต่ก็อาจแตกต่างกันไปบ้าง พืชผักเขาอุดมสมบูรณ์ครับ มีพริกหยวกครับ มีต้นหอมใหญ่ แต่ไม่มีตะไคร้พริกขิงข่าตะไคร้ ไม่มีนะครับ เสียงคุยกันก็ประมาณนี้แหละครับ เสียงดังๆหน่อย เสียงดังฟังชัด มีเต้าหู้แผ่นเต้าหู้ ดองครับ มีหมดครับ นี่คล้ายๆโรตีบ้านเราครับ แต่ไม่รู้ว่าอะไร ส่วนใหญ่จ่ายเงินก็ใช้ WeChat ครับ จ่ายเงินสแกนเลย WeChat เลยครับ นี่มีพริกด้วยครับ มีพริกหม่าล่าพริกเหมือนบ้านเราเลยครับ แต่เครื่องเทศเขาเยอะหน่อย ส่วนมากจะเป็นผลไม้ครับ ผลไม้ของ แอปเปิลอย่างเงี้ยครับ หลักๆเลย นี่ครับเครื่องเทศเขาครับ เครื่องเทศ มีอาหารทะเลครับสดๆเลยครับ แต่ว่า มันก็ไม่น่ากินเท่าบ้านเรา เพราะว่าบ้านเขาไม่ติดทะเลนะครับ
5到10年不坏，那眼睛增加度
มีเสื้อกันหนาวถุงเท้า ก็เหมือนตลาดสดบ้านเราทั่วไปครับ นี่เนื้อตุ๋นครับ เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋น มีแอปเปิลน้อยครับ ลูกท้อน้อย นี่แอปเปิลน้อย องุ่น เหมือนตลาดสดบ้านเราเลยครับ มีต้นไม้ดอกไม้เหมือนกันครับ หนักหน่อยก็จะเป็นนี่ครับ พวกหมี่พวกเต้าหู้ ไส้อั่ว มีถั่วเหลือง มีถั่ว เขียวถั่วแดงครับ มีแก้วมังกรนะครับ แล้วก็มีแตงทิเบต แตงทิเบตมีแคนตาลูป แล้วก็มีแอปเปิลครับแอปเปิลแอปเปิลเยอะมากครับ คุยกันไม่รู้เรื่องครับ มีถั่วครับ มีพริกหยวกครับ เยอะเลยครับ ของกิน